มีความสุขมากใช่ไหมไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่มึงได้ทำร้ายกูจนกูตกงานมาเนี่ย2 ปีนี่ครั้งนี้มึงมาทำร้ายกูอีกแล้วเหรอเมื่อไหร่มึงจะหยุดไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยรายการโหนกระแส
ลบมันออกจากสารระบบความคิดไปอย่าไปให้ค่าครับพอให้ค่าปุ๊บเนี่ยเขาจะยิ่งเป็นแบบนี้ใจเลยนะคำว่าผิดชอบชั่วดียังไม่รู้เลยว่าคืออะไรเพราะฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ที่ไปด่าคนอื่นผมฝากไปถึงเขาแค่นั้นแหละนะ
ลีน่าจังตัดพ้อถึงหนุ่มกรรชัยทำลายชีวิตทำให้ตกงาน2 ปีไม่มีข้าวกินทางด้านหนุ่มกรรชัยเผยไม่ให้ค่าเน็ตไอดอลประตูน้ำลั่นอย่าให้แสงคนแบบนี้กลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดราม่าเมื่อลีน่าจังอินฟลูเอนเซอร์ปากแซบได้วีนแตกกลางไลฟ์ก่อนจะร่ำไห้นั่งพูดทางน้ำตาถามหนุ่มกรรชัยมีความสุขมากไหมที่ได้ทำลายชีวิตคนอื่น
มึงมีความสุขมากใช่ไหมไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยที่มึงได้ทำร้ายกูจนกูตกงานมาเนี่ย2 ปีนี่ครั้งนี้มึงมาทำร้ายกูอีกแล้วเหรอเมื่อไหร่มึงจะหยุดไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยรายการโหนกระแส
โดยเธอนั้นได้บอกว่าหัดเมตตาคนอื่นบ้างอย่าทำร้ายจมดินครั้งแล้วครั้งเล่าจนไม่มีที่ยืนแค่ตัวเองรวยเอารวยเอามีความสุขมากใช่ไหมที่ทำร้ายเธอแบบนี้จนตอนนี้ตกงานมา2 ปีตอนนี้จะมาทำร้ายกันอีกแล้วหรอเมื่อไหร่จะหยุดไอ้หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยรายการโหนกระแสตั้งแต่ต้นปีไม่ได้เอาไปออกรายการแต่อย่าเอาไปพูดถึงฉันหมดเงินไป1 ล้านบาทเพื่อจ่ายค่าธรรมเนียมศาลจ้างทนายฟ้องร้องจนไม่มีเงินกินข้าวรู้บ้างหรือเปล่า
กูทำอะไรให้มึงอ่ะมึงถึงได้อาฆาตแค้นทำร้ายกูขนาดนี้ มีความสุขนะ มีความสุขเหลือเกิน ร่ำรวยกำไรปีหนึ่งเป็นพันล้านกับการได้ทำลายผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งอายุ65 ปีที่กูไม่มีทางต่อสู้อะไรกับมึงเลยไม่ว่าจะเป็นเงิน อำนาจบารมีแล้วมึงก็ไปพูดทำให้คนในโซเชียลมาลุมด่ากูอ่ะมึงไปแหกตาดูในโซเชียลว่าคนทำคลิปลุมด่ากูขนาดไหน
เกี่ยวกับตั๊กกรกนกหลังมีผู้เสียหายไปออกรายการโหนกระแสและกล่าวว่าเคยทำรีวิวการซื้อทองไม่ตรงปกจนมีเน็ตไอดอลย่านประตูน้ำออกมาด่าซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการจ้างจากทางตั๊กทางนี้ลีน่าจังไม่ได้ให้คำตอบอย่างชัดเจนว่าตัวเองนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวมากแค่ไหนแค่พูดเปรยว่าตอนตั๊กรวยก็ไม่เคยมาแบ่งให้เธอกินสักบาท อีกทั้งยังฟาดพี่หนุ่มด้วยว่าไปแหกตาดูหน่อยคำพูดของตัวเองทำโซเชียลมาลุมด่าเธอมากแค่ไหนพร้อมทิ้งท้ายว่าพิธีกรมากความสามารถคนนี้ดูมีความสุขดีที่ได้ทำร้ายชีวิตผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้จนพังยับเยินขนาดนี้เอาไปพูดให้คนในโซเชียลมาลุมด่าไปแหกตาดูในโซเชียลว่าคนทำคลิปลุมด่ากันขนาดไหนอีตั๊กมันรวยก็ไม่ได้มาแบ่งให้กินก็มันรวยของมันคนเดียวมีความสุขดีเนาะมีความสุขเหลือเกินร่ำรวยกำไรปีหนึ่งเป็นพันล้านกับการได้ทำลายผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งอายุ 65 ปีที่ไม่มีทางสู้อะไรได้เลยไม่ว่าจะเป็นเงินอำนาจหรือบารมี และเรียกได้ว่าเป็นประเด็นสืบเนื่องจากการไล่แฉพิรุธความไม่ชอบมาพากลของร้านทองแม่ตั๊กกับป๋าเบียร์ที่ตอนนี้มีผู้เสียหายได้ยื่นร้องเรียนกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามในมุมของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ผู้ดำเนินรายการและพิธีกรคนดัง ได้หลุดพาดพิงถึงบุคคลปริศนารายหนึ่งกลางโต๊ะรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ เมื่อวันที่ 5 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเจ้าตัวถึงกับให้เหตุผลที่ไม่อยากเอ่ยชื่อคนคนนี้ เพราะไม่ได้ให้ค่าอะไร แถมกลัวว่าอีกฝ่ายจะเกิดความภูมิใจเพราะมีแสงสปอตไลท์ฉายมาส่องโครมใหญ่อีกด้วย โดยหนุ่มกรรชัยได้กล่าวว่า มีคนส่งคอมเมนต์เข้ามาเยอะ ว่ามีคนคนหนึ่งพยายามด่าตนเองอย่างรุนแรง ซึ่งได้เห็นแล้ว แต่ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ เพราะไม่ได้ให้ค่าอะไร รวมถึงยังขอร้อง อย่าไปพิมพ์ชื่อเสียงเรียงนาม เดี๋ยวอีกฝ่ายจะภูมิอกภูมิใจ เพราะได้แสง หนุ่มกรรชัยยังบอกอีกว่า ในส่วนของใคร ซึ่งทนไม่ไหวกับบุคคลนี้ แนะนำให้ลบออกจาก memory เอาออกจากสารระบบความคิดทันที เพราะคนแบบนี้คำว่าผิดชอบชั่วดี ไม่รู้ว่าคืออะไร ฉะนั้นจึงไม่มีสิทธิ์ไปพูดจาด่าทอคนอื่นให้เสียหายหาย